เอาเลย
อาเยโอโย
เร็วๆเข้าไปเขาวิ่งเข้าเข้าไปเร็วๆ
โย อาเย
Day to you
อาเย
อ่า
อาเย
ไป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 เลย
ไม่ยอมค่ะเป
ไปเลย
อายูโย
to you ร้องไห้อยู่
อ่ะโวร้องร้องร้องเพลงก่อนให้โวร้องเพลงก่อน
เฮ้ยเทียนเทียนเละเลยเทียนหยิบเทียนเละเลยเทียนอะไร
โวร้อง Happy
อ่ะแล้ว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 
อ่า
birthday to you
แล้ว อา
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy Happy birthday
Happy birthday to you
อธิษฐานด้วยพี่มิ้นน้องจะเป่าด้วย
อธิษฐานอธิษฐานอ่ะอ่ะข้างล่างข้างล่างอ่ะ
อ่าบนป่าด้วยอ่าบนป่าด้วยเลย
อ่ะบอสเอาด้วยอ่ะบอสเป่า
อ่ะอ่ะเป่าเป่าเป่า
อ่าเป่าเป่า
แล้ว
เป่าแทนแม่อ่ะ
เป่าด้วยเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
อา
น้ำฝนบอกว่าน้ำฝนบอกว่า
อายุ
จบแล้วแม่น้ำฝนบอกว่ารอเค้กร่วมกันกับพี่มิ้นเหมือนทุกปีใช่ไหม
อ่าเป่าเป่าบนเป่า
นี่พี่บอยจัดให้
เอาไปเลย
โอ้ยน้ำลาย
อัน
น้ำลายโวตอ่ะ
เอาสองอันสองอันเออ
เอา
เอาเป่ายันเป่าไม่หลับเป่าที่เป่า
โอ้เป่าเอาเป่าเป่าเออเอ
เออเปิดไฟ
อว้าเอ้ย
สองดวงเลยไฟสองดวงสองดวงเลยเออ
โอเค
อะไรเป็นลูกแล้วไม่เป็นมือลูก
ไปเช็คดูไฟ ไม่มา
เอาเนี่ยโบ๊ทเลือกเองเลยนะน้ำฝน
แล้ว
เก็บกับเทียนเทียนกับเทียนด้วยเทียนหกเลย
แม่บอกเป็นลูกบอล
เฮ้ยเทียนหกกับเทียนนะเฮ้ย
หอม หอม
แมงมุม
นี่เทียน
ฝนก็เลยหอมฝนก็เลย
เก็บเทียน
ไป
หอม
เทียนหกเลย
ได้ไหม
สไปเดอร์แมน
ฝน หอมแก้มไม่หอมแก้มแล้วแก้มฝนเลย
เอาฝนตัดเค้กด้วยนะคะ
โอ้ยหล่นเค้กเลยลูกเฮ้ยอย่าจับเทียนออกดึงเทียนออก
ให้อยู่กับเขาเปล่า
เอาเอา เอาใส่ไหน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 
เฮ้ย
โอ้โห เลือดแดงเลยยุงกัด
ใส่ไหนเอาวางวางวางข้างเออ
วางไว้วางไว้ข้างๆอย่าให้เลอะนะมด
ข้าง
โอ้ยน้องโบทดึงออกเอง ใช่ไหมโบทโบททำได้
ห้ามใส่ฝานะฝาถอดเสื้อห้ามใส่ฝาถอดเสื้ออายเขาใส่ฝาเลยถอดเสื้อ
ใครปลาด้วยใครปลาด้วย
อายเขา
ไว้ดู
เปิดไฟลงประเด็นนะ
เอาผ้าผ้าหนูผมดูแม่ดู
ประเด็นประเด็นจะขายฝา
สามสี่แล้ว
จับดูมากวะ
มันนับด้วยนับด้วย
ดูมากวะ เออนับว่ะ
อ่ะ
หกแล้ว
เออนับไปว่ะ
อ่ะ
เค้กช็อกโกแลตฝนเค้กช็อกโกแลต
หอมหอม
มีดอ่ะ
หอมฝนหอมฝน
หอมมากเลย.